ไม่ทันเลยออกก่อนแล้ว สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำๆพี่น้องเอ๋ย ยายนี่ว่างัวสิออกลูกมาหอดออกแล้วค่ะ ว้ายหมานหมานหมานนี่แหละค่ะมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ป่าได้ลูกงัวได้ลูกเพราะว่า ผู้หญิงหรือผู้ชาย เหรอ ลองดูก่อน อุ้ย
สบายดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเอ้ยบึ้งมาเลยค่ะ
เขาก็ขึ้นมาแต่เฮือนนางต่อยพอยังคันเลยขึ้นมาเด้องัวสิได้
อันนี้นะ
เด้
อันนี้น้องชุ่มชื่น
ก็ได้ง่ายเลย
จ้า
แป๊บเดียวนึงก็ได้คือว่ามันเป็นแม่เก่าเลยเนาะ
ผู้ชายค่ะ
เธอก็
เป็นลูกชายโอ้
ก็งามอยู่ได้เนาะ
งัวเถิกตัวนี้ละสม ลุกลุกอ้าวลุกลุกลุก
เถิกลุยรอนะ
ห้าบ่เถิง สีคือมันเหรอสีคือพ่อลูก
มะเขือก็เสือกผ่านคอ
ได้สมาชิกใหม่เพิ่มแล้วจ้าพี่น้องเอ๋ย
อันนี้
สมที่เราคอยมื้อนี้สิได้กินต้มน้องวะ
เธอเผา
ให้มันกินแล้วมันบ่
ใช่แล้วสองเทื่อ
เอาท้องมันก็ยังใหญ่แท้มันสิบ่ยังอีกบ่
<laughs> งัวได้แฝดคันได้แฝดก็ห่วย
มันคือบ่บกสะท้องมันนะ
เว้า
คือยังมานอยู่ โอ้ยตัวมันใหญ่นึงเนาะ บ่ได้แกะตีนเลยพี่น้อง
เป็นหั่นๆอยู่เนาะมันในกระโตนะ
ชื่ออะไรเราจะชื่ออะไร
ปากคือแม่เลย
ลูกนี่จักสิว่าโตเท่าใดตั้งแต่ซื้อมาเลยนะสิพอ
ซื้อ
10 โตแล้ว
ซุ่มซื่นซื้อลูกก็ซุ่มเย็น
ปี
ซุ่มเย็นแล้วมันงัวตัวเถิกมันสิซุ่มเย็นเนาะ
กินน้ำลูกลูกกินน้ำ
อุ้ยงาม
เราจะได้กินอาหารดีแล้ววันนี้หลังจากที่เบื่ออาหารมาหลายมื้อพี่น้อง
เบิ่งคอมันได้เด้อเป็นธงอยู่เนาะ
คือพออยู่ไหนได้พออยู่
ได้พอค่ะ
มันก็ออกกันจากลูกเล่นเลย
เธอก็เอาไว้เป็นพ่อโลกเลยซะ
โอ้ย มันบ่ได้พ่อเป็นพ่อโลกพ่อเล่าดอกเนาะ
อันเด้นางอันนี้ขี้ไล่ได้งัวเพิ่นน่ะเนาะ
สิขี้ไล่
คอก็กิ้วคือแม่น่ะ
ขี้ไล่บ่เจ้าเบิ่งนะนางบ่ทันได้ฮอดปีนะก็ใหญ่เติบ เอาลุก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 ตั้งชื่ออะไรดี ออกมือวันที่29สิ้นเดือนพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ลืมเบิ่งโมงจักได้ตอนจักโมง 4 โมงหรอจัก
ออกเลยซื้อเลยเลขกวางกับ
ขึ้นมาแต่เฮือนนางต่อยบ่ได้เฮิงเพราะว่าออกแล้วคราวเดียวมันเป็นแม่เก่า
ทันซ้ำ
บ่ทันแหละ
เฝ้าน้องมาแล้วบัดนี้ได้เฝ้านะครับ
คอยส่งคลิปไปให้เจ้าเบิ่งนะคราวเดียวมันก็ออกแล้ว
อยู่แม่เก่ามันบ่ได้ยากมันได้ง่ายจะตาย อย่ามาใกล้ซุมเธอกูนั่งอันนี้ก็มาดม เฮ้ย สวัสดี รับสมาชิกใหม่
ข้อยสิไปหางัวในไสเด้มาเลี้ยง ข้อยก็จักได้งัวได้ปะนี้
น้องอะไร
ตัวเถิก
น้องนาย 29 วันที่ 29 วันที่ 29 อ้ายงานแต่งงานแต่ง
อันนั้นน่ะมาน้ำหมู่อยู่บ่
โอ้ยลูกยังกินนมอยู่ขั้นมานกันสักอ่อนๆจ้อยเนาะ
เสียดายแล้วล่ะ
ลูกในที่ซ้ำแม่ลูกยังไม่ทันได้ฮอดปีเลยหั่นพี่น้องเอ้ยนางมั่งมี เอ้า ท้องน่ะมันสิบ่ได้อีกบ่ตัวหนึ่ง
นั่นน่ะ มันออก
ยัง
มันออกสมาท้องมันยังใหญ่อยู่ จักว่าแฝดบ่จัก
ไปได้ ไปได้แฝดมันก็เจริญแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้งัวหลายตัวแล้วแหละ
แล้วยาลัด
โทรบอกพระเจ้าว่าเลยดิ
อุ้ย ตัวบักใหญ่อีหลีได้งัวน่ะ เอาลูก
สูง ได้งัวน่ะสูง
ลูก เอาลูก
กันออกทรงพ่อ
เอาลูก
ทรงพ่อทรงแม่ แม่มันก็งาม
แต่ว่า
โอ้ย แล้วก็ไปหาเลี้ยงกิน
พ่อมันตัวใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย
เสื้อผ้านั่นนะ
พ่อมันตัวใหญ่ พ่อตัวใหญ่ ลูกก็ตัวใหญ่ จะได้เฝ้าน้องกันตะอึตะแอะบัดนี้
สิหาจูงแม่มาตั้ง
หึ
ลูกมันหันไปบ่
ให้ลูกมันย่างก่อนเลย
ตัวใหญ่อยู่เลย
ใหญ่แล้วลูกน้อง สมมางัวบะลาดบ้านเฮานี่แหละ ลุกขึ้นมาก็สิหากินนมเลยนะ มาดมหืมเขาพันยิ้มนาง อันนี้เป็นบ้า
เขาบ่ทันลูกมันได้แล้วหน่วยเดือนก็ได้เนาะ
ไผ
มันได้แล้วบ่ทานมันทำ
งัวไผ งัวพญาปอง งัวเราก็มีแต่ตัวงามๆ ได้งัวพญาปอง โอ้ย สองแม่ลูกนี่เพิ่นมาเรียกกินเลือดเขานะใด ตั้งชื่อน้องอะไรดี น้องกุมภา โอ้ย นั่นคือพ่อโลดนี่นะ คือพ่อโลด มันสิออกขาวๆ อ้า ยืนได้แล้ว เก่ง อ้า เอ้า <laughs> มันก็ออกเห็นนะ
สมาท้องมันยังใหญ่
งัวนี่เกิดมาแล้วก็ลุกย่างแล้วเนาะ จะแม่นง่าย อะไร ไผว่านางมั่งมีบ่งาม นางก็งามเด้อ นี่ลูกสาวนางนี่ก็ท้องแล้วได้นี่แม่ซื่อนี่ ลูกสาวนางชุ่มชื่น นางซุ่มซ่ำ แล้วก็มีน้องตัวนี้อีกอยู่คอกอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ลูกชายอีกแล้ว พัดแต่พญารัตเอางัวมาเลี้ยง เขาก็ได้งัวแม่ตัวเดียว ลูกสิพอ 10 ตัวแล้วลูกอีนี่นะ <laughs> เฮ้ย บ่เว้าแล้วขายงัวเถิกดอกเป็นสามตัวแล้วบ่ ข่อยนี่เหลือแต่งัวจ่อยสองแม่ลูก สามพ่อ สามแม่ลูกกับเถิกดำพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่บ่ได้จ่อยแบบนี้เลย
เอามาลูก
ค้าที่เอาคนละตัวข่อย
ผูก
แม่มันงามเลย
เราสิขายบ่
ลูกชุ่มชื่นนี่เราบอกว่ายังสองตัว
อย่าขายนะ
เจ้าแชทไปถามเราดู
เออ จังถามเบิ่ง เอาน้ำเกลือให้กินเลยอีกพุ้นละ 2-3 ชั่วโมงพุ้นได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิออก เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาเร่งคลอดคืออันนั้น
10 กว่าโต มีแต่ตัวแม่ ข่อยเบิ่งแล้วผู้เจ้ามันเข้ามาเต็มคอกนี่
งั้นก็อยากได้มาเลี้ยงเพิ่มอีกอยู่ เอา น้องมันสิออกแล้ว โอ้ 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 เอา โอ้ย พกน้ำเฮาก็สิแตก
ยังว่าอยากกินน้ำ
พกน้ำเฮาก็สิแตก ต้องเร่ง ต้องเร่งอยู่ ยืนแล้ว ยืนแล้ว เด้อ <laughs> หนักเลยเนาะ ทวงมันอยู่ โอ้ย ซุมสิมาญาติกินน้ำเกลือนะกะ ต้อนรับสมาชิกใหม่ท้ายเดือนเลยพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวสิได้กินต้มน่องงัวแซ่บๆ ห้ามนอนนะ ห้ามนอนกลางวันนะคะ อุ้ย ตัวใหญ่อีหลีนะลูกมัน พอได้ลงไปปล่อยอยู่มื้อเช้านี่ก็คือบ่ได้ต่าง ดีนะที่ได้กลางเว็น งวดปีที่แล้วนี่จักได้กินน่องหรือบ่ ปล่อยมันไปจังซี่แล้วบ่ได้เบิ่ง แต่ว่าน้องงัวนางอันลำยองนี่เนาะ อุ้ย ส่ำน้องควาย จนเต็มหม้ออีหลี งัวตัวน้อยๆ ก็จะน่องใหญ่อีหลี ลูกนี่สิส่ำแม่แล้ว ลูกน่ะบ่ทันได้ฮอดปีเลย <laughs> แม่ทำไมมันน้อยมันจ่อยจังเลย ต้องเอาหัวอาหารอ่อยเลยค่ะจังซี่ ฟ้าวเบ่งออกเด้อลูกน้อง น้องนะ อยากกิน มื้อนี้ได้กินต้มน่องงัวสมใจสมที่รอคอยเลยพี่น้องเอ้ย เฝ้ามาละหลายเดือนค่ะ ปีนี้มีงัวตัวเดียวที่ออกลูกนะ ส่วนนางอันนี้ก็ประมาณเดือน 9 เดือน 10 พุ้นละ หรือว่าเกี่ยวข้าวพุ้นจัก อันนี้นางงัวแม่สาวแม่สื่อ ส่วนลอล่าพี่น้องเอ้ย ลอล่า ลอล่าขึ้นรถไปแล้ว เพราะว่านางแก่นะคะ คันสิ
มันย้อนอยู่ เธอไปดึงอยู่แล้วนะ
เป็นบ้าบ่ บ่ได้ฮอดเวลามันออก ไปดึงมันหยัง ไปหาส้มหาแซวผู้ไว้ ใบส้มเสี้ยวก็ยังบ่ป่งอยู่ ใบส้มเสี้ยวก็ยังไม่ป่งเลย เดี๋ยวอีกจัก 2-3 ชั่วโมงตั้งเวลาไปโลด เดี๋ยวมาจกน้องกัน พี่น้องเอ้ย เบ่งออกไวๆ นะเธอ มันสิได้กินแลงบ่ล่ะ ลูกออกสีขาวๆ พี่น้องเอ้ย หันแหละ มั่งแหละ มั่งแล้วจ้า มั่งแล้วจ้า เสียงพยาบาลประกาศมื้ออื่นสมโภช โพธิพระอยู่หนองกวางทองอีกแล้ว มันบ่นอนลง อีกสักครู่ อีกสักครู่
ได้แล้ว ได้แล้ว ออกแล้ว
อ้าย สมชื่นมันเตะ เอามันคือยังอยู่จ้ะ บ่เธอ คือมันมีสายอันนี้อยู่ <laughs> พี่น้อง
งัวน้องงัว
โอ้ย งัวเตะ คือได้ทั้งขี้เหยื่อบาดนี้ สางเด้เนาะ เอามันคือออกบ่เบิดซะนั่นน่ะ ได้สมอยากแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย คุณ แล้วมันคือย่างๆ อยู่สะอ่อนตอนอยู่นะ เตะกูบ่ให้มันกินน้ำดอก อ่ะ งัวมันเตะ ว่ามันเตะขาน้อย นี่ผม แซ่บของแซ่บ โอ้ย เห็นสับเด็ดงัวเตะวะ ใหญ่เติบอยู่ กินเป็นไหมคะ คน ใครกินเป็นบ้างน้องงัวเนี่ย แซ่บกว่าน้องเมียอีกนะ น้องงัวนะ บ่แม่นน้องเมีย ที่รอคอย เดี๋ยวเขาจังมารอกินต้มน้องงัวนำกันตอนแรกๆ นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนค่ะ นางสีปัญญารองัวจนงัวเตะแขน ดีใจถูกเลขพอค่ะ ติดตามคลิปหน้าตอนกินพี่น้อง สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ